ทรงตรัสว่าความสุข ของคฤหัสถ์หรือของชาวบ้านของมนุษย์ทั่วไปก็มีอยู่สี่ประการที่เราสามารถที่จะ พอที่จะสรุปได้โดย ง่าย ความสุข แบบบ้านๆแบบชาวบ้าน หรือคิหิ คฤหัสถ์คิหิแปลว่าชาวบ้านหรือคฤหัสถ์ คิหิสุขประกอบด้วยสุขสี่ประการเท่าที่จำได้ ความสุขของชาวบ้านหรือชาวโลกทั่วไปก็จะมีอยู่สี่อย่าง ก็มีทริคง่ายๆจำง่ายๆก็คือ มี ใช้ ไม่มี สั่งสม มีใช้ไม่มีสั่งสม สี่คำโยม ที่ว่ามีก็คืออัตถิสุข เนี่ย ความสุขที่เกิดจากความมี เป็นสุขประการที่หนึ่ง อัตถิสุขอัตถิแปลว่ามีโยม ไม่ใช่อัตถิที่เขียนด้วย ทอสันฐานนะโยมนะ เป็นทอถุง ความมีในที่นี้ก็คือเรามีต้นทุนมาดีเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นโชคอันดีแล้ว เป็นต้นทุนที่ดีและอะไรอ่ะมีพ่อมีแม่ ก็มีความสุขมีพี่มีน้อง มีญาติโกโหติกา มีเพื่อนมีฝูง นี่คือความมีที่เกิดขึ้นกับตัวเราหรือมนุษย์ทั่วไปหรือชาวบ้านทั่วไป ถ้าเรามีความมีหรืออัตถิสุขเนี่ย ไม่ขัดไม่เกิน อย่างนี้ถือว่าเป็นความสุขเบื้องต้น มีแล้วไงต่อไป ลำดับที่สองเราเรียกว่าโภคสุข ความสุขที่เกิดจากการที่เราได้ใช้ด้วย ได้ใช้ทรัพย์ มีใช้ มีแล้วก็ต้องใช้ โภคสุขเนี่ยคือความที่เรา มีความสุขเกิดจากการที่เราได้ใช้ต้นทุนบุญกุศลได้ใช้ทรัพย์ที่เราหาได้มา โดยสุจริต ได้ทำบุญสุนทานได้ตอบแทนคุณผู้มี คุณแก่เรา แสดงความกตัญญูต่อท่านได้ใช้ทรัพย์เหล่านี้ไปในทางที่ถูกที่ควร หรือต้นทุนบุญกุศลที่เราได้สั่งสมไว้ เราเรียกว่าได้ใช้โภคะสมบัติที่เราหามาได้ด้วยดี เพื่อแผ่แบ่งปันได้ก็ทำ นี่คือความสุขที่เกิดขึ้น แก่มนุษย์หรือชาวบ้านทั่วไป มีสุขจากการที่เราได้ใช้ทรัพย์นั้นที่เราหาได้มาโดยสุจริต ถ้าเราไปคดโกงเบียดเบียนอันนั้นยังไม่ใช่ความสุข แต่เป็นทุกข์ถนัด ลำดับต่อมา มีใช้ แล้วก็ไม่มี ความสุขที่เกิดจากความไม่มีนี่เราเรียกว่าอันนะ นะ อันนะอันนะสุขอันนะแปลว่าความเป็นหนี้ นะ ในที่นี้ก็คือเราไม่เป็นหนี้ ความไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐเช่นกัน นะ เราได้ อย่างที่กล่าวไปว่าพอเราหาทรัพย์ได้มาเราก็แทนคุณคุณท่านนะ ใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวร เจ้าหนี้ที่เราได้เคยมีมานะเราซื้อบ้านผ่อนรถผ่อนอะไรเราก็ใช้หนี้ใช้สินไปตามกาลเวลาอันสมควรที่เราหาได้มาจากทรัพย์ที่เรามีอยู่ นั้นการที่เราไม่มีหนี้สินเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความสุขที่เกิดขึ้นกับชีวิตหนึ่งของชาวโลกชาวบ้านเนี่ยแหละโยมความไม่มีหนี้ก็เป็นลาภอันประเสริฐเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นความสุขจากการที่เราไม่มีหนี้สินไม่มีเจ้ากรรมนายเวรคุณโยม เจ้ากรรมนายเวรนี่ก็เป็นหนี้ที่ติดตามเราไปทุกภพทุกชาติถ้าเราใช้ได้ในชาตินี้ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรไม่มีเจ้าหนี้ที่ติดค้างกันอยู่ ความสุขของโยมที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็เราเรียกว่า อนวัชชสุข ความสุขจากการที่เราได้ประพฤติปฏิบัติตนดีได้สั่งสมบุญกุศลไว้ดี ความสุขจากการที่เราได้ ให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนา พระพุทธองค์ท่านทรงสรรเสริญการปฏิบัติตนเช่นนี้ เป็นผู้ปฏิบัติ สมควรแก่ธรรมปฏิบัติบูชาอย่างนี้เป็นความสุขที่เกิดขึ้น จากการประพฤติปฏิบัติตนเพราะฉะนั้น สุขทั้งสี่ประการนี้เราต้องหาให้เจอในชีวิตหนึ่งที่คุณโยมมีอยู่ นะ อย่างที่พูดกันตั้งแต่เบื้องต้นคืออัตถิสุข ความมีความเป็นที่เราได้มาเป็นต้นทุนบุญกุศลเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วชาติหนึ่งนี้ ใช้ให้คุ้มใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด อย่าใช้ชีวิตแบบเหลวแหลกหรือเสียเวลาไปเปล่าเป็นหมัน นะ ความมี อัตถิสุข และโภคสุขสุขจากการที่เราได้ใช้ทรัพย์เนี่ย มีทรัพย์มีต้นทุนมาดีแล้วก็ต้องใช้ให้เกิดเป็นประโยชน์ที่สุด ใช้ให้ถูกที่ถูกทาง นะให้ถูกบุคคล นี่เรียกว่าโภคสุข ส่วนระดับที่สามคือสุขจากความไม่มี หนี้สินไม่มีเจ้ากรรมนายเวร อันนะ อันนะสุขะคืออันนะ ในความไม่มีหนี้อันนี้รวมทั้งเรื่องของบุญคุณกุศลต่างๆเช่นกัน และสุดท้ายคือ อวัชชะอวัชชสุขะ คือการสั่งสมประพฤติปฏิบัติตน อยู่ในที่ถูกที่ทาง ถูกเวลา ใช้ชีวิตในความเป็นมนุษย์ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์โชคดีที่สุดแล้ว อาตมาก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญนะ แบ่งปันบุญกุศลที่ได้สั่งสมซึ่งกันและกันแชร์ให้ซึ่งกันและกันขอให้มีความสุขปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยกัน ทุกคนทุกท่านเทอญ